เผยข้อมูล Galaxy S22 Series อาจได้รับฟีเจอร์ Galaxy AI ด้วย แต่อาจต้องรอหน่อย ในปีนี้ Galaxy S24 Series เปิดตัวมาพร้อมกับฟีเจอร์ไฮไลท์อย่าง Galaxy AI ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งแฟนๆ Samsung ที่ถือรุ่นก่อนอยู่ ก็คาดหวังว่าจะได้ใช้บางฟีเจอร์ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง Samsung ก็ยืนยันว่า Galaxy S23 Series Z Fold 5 Z Flip 5 Tab S9 Series จะได้ใช้กันในเดือนนี้แล้วครับ ส่วนอดีตเรือธง 2 ปีก่อน อย่าง Galaxy S22 Series กลับไม่อยู่ในรายชื่อที่อัปเดตด้วยครับ แต่ล่าสุดครับก็ดูเหมือนว่ามีข่าวดีสำหรับแฟนๆ เมื่อ TM Roh CEO ของ Samsung Mobile ได้กล่าวในที่ประชุมผู้ถือหุ้นทั่วไป ว่าบริษัทกำลังมองหาวิธีเพิ่มฟีเจอร์ Galaxy AI สู่รุ่นเก่าอย่าง Galaxy S22 Series ด้วยครับ โดยปัญหาหลักของการเพิ่มฟีเจอร์ Galaxy AI คือ บางการทำงานของ AI จะทำงานผ่านคลาวด์บางตัวก็ทำผ่านเครื่องเอง หรือ on device ซึ่งแน่นอนว่าจุดที่เป็น on device อาจจะยากหน่อยครับสำหรับ Galaxy S22 Series ที่มีชิปเก่าไปหน่อยแล้ว นอกจากนี้โรยังกล่าวว่าต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อให้สิ่งนี้เกิดขึ้น แต่ Samsung กำลังลงทุนทรัพยากรกับงานนี้ครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการที่แน่ชัดสำหรับฟีเจอร์ Galaxy AI บน Galaxy S22 Series ยังไงเราคงต้องรอกันอีกสักพักละครับ นอกจากนี้ในที่ประชุม TM Roh ยังยืนยันว่า Samsung ยังคงทำงานเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนจอม้วนหรือ Rollable อยู่ และจอเลื่อน Slidable โดยดำเนินการตามขั้นตอนก่อนการเปิดตัวอย่างต่อเนื่องเช่น การวิจัยและสิทธิบัตร ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนพัฒนา และไม่ได้เร่งรีบเปิดตัวเกินไป เพราะถือเป็น form factor ใหม่ที่ควรระมัดระวังให้มากขึ้นนั่นเองครับ